สอนทำป้ายคอนเทนต์ด้วย App Studio สวัสดีค่ะ อันดับแรกให้เราเข้ามา App Studio แล้วกดเลขบวกนะคะ แล้วก็เลือกขนาดนะคะที่เราจะนำไปใช้ อันนี้ สามต่อสี่ นะคะ ก็มาเลือกนะคะ กดคำว่า Shape นะคะทุกคน แล้วก็กด Corner นะคะ ให้ภาพป้ายเนี่ยมันดูสวยงามนะคะ แล้วก็มาดูสีที่เราต้องการ อันนี้คือเราจะพาทุกคนทำป้ายเพื่อเอาไว้ไลฟ์สดหรือเป็นคอนเทนต์ต่างๆนะคะ อันนี้เราก็เขียนยกตัวอย่างนะคะ วิธีเปลี่ยน ชื่อเพจ อันนี้ครูยุ้ยทำให้ทุกคนดูเป็นตัวอย่างนะคะ ทุกคนด้วย App Studio นะคะ หลายๆคนหาไอเดียไม่เจอพาดหัวข้อไม่ได้นะคะ เพราะว่าป้ายพาดหัวข้อเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่ทำให้เราได้ดึงดูด และก็ให้คนได้มาสนใจในคลิปวิดีโอของเราให้ดูพรีเมียมเข้าไปอีกนะคะ อันนี้วันนี้ครูยุ้ยจะมายกตัวอย่างวิธีเปลี่ยนชื่อเพจ Facebook นะคะทุกคนครูยุ้ยก็จะเลือกเป็นสีขาวนะคะ ทุกคนถ้าพื้นมันสีเข้ม เราก็จะใช้สีเย็นนะคะ ถ้าพื้นมันโทนอุ่น เราก็จะใช้ข้อความด้วยโทนร้อนนะคะ แล้วก็เข้ามา remove background นะคะ วันนี้ครูยุ้ยจะใช้โลโก้ของ Facebook เข้ามาด้วยนะคะ ทุกคน เราก็มาทำการตกแต่งกันเลยนะคะ ก็ขยับนะคะ มันจะมี layer อยู่ด้านบนนะคะ ทุกคน อ่า มันจะมี layer อยู่ด้านบนนะคะ ขยับว่ามุมไหนนะคะ ยังไงนะคะ ปรับ อันนี้เราก็จะไปแบบรวดเร็วนะคะ เพื่อให้ทุกคนได้ดูแบบไม่ช้านะคะ ทุกคน ทีนี้ครูยุ้ยก็จะมาเลือก เอ่อ ตัวเองเข้าไปด้วยนะคะ ทุกคน เพื่อให้มันดูสวยงามนะคะ ทุกคน โอเค เราก็ปรับตามที่เราชอบได้เลย อันเป็นว่าอันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดบันทึกได้เลยนะ